เทวดาเคยรบกับอสูร ภิกขุทั้งหลายมีเรื่องราวในกาลก่อน บุรุษผู้หนึ่งตั้งใจว่าจะคิดซึ่งความคิดเรื่องโลก จึงออกจากนครราชคฤห์ไปสู่สระบัวชื่อสุมาคทา แล้วนั่งคิดอยู่ที่ริมฝั่งสระ บุรุษนั้นได้เห็นแล้วซึ่งหมู่เสนาประกอบด้วยองค์สี่คือช้างม้ารถพลเดินเท้า ที่ฝั่งสระสุมาคทานั้นเข้าไปอยู่เข้าไปอยู่สู่เง่ารากบัว ครั้นเขาเห็นแล้วเกิดความไม่เชื่อตัวเองว่าเรานี้บ้าแล้วเรานี้วิกลจริตแล้ว สิ่งใดไม่มีในโลกเราได้เห็นสิ่งนั้นแล้วดังนี้ ภิกขุทั้งหลายบุรุษนั้นกลับเข้าไปสู่นครแล้วเป่าร้องแก่มหาชนว่า ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าเป็นบ้าแล้วข้าพเจ้าวิกลจริตแล้วเพราะว่าสิ่งใดไม่มีอยู่ในโลกข้าพเจ้ามาเห็นแล้วซึ่งสิ่งนั้นดังนี้ มีเสียงถามว่าเห็นอะไรมา เขาบอกแล้วตามที่เห็นทุกประการ มีเสียงรับรองว่าถูกแล้วท่านผู้เจริญเอ๋ยท่านเป็นบ้าแล้วท่านวิกลจริตแล้ว ภิกขุทั้งหลายแต่ว่าบุรุษนั้นได้เห็นสิ่งที่มีจริงเป็นจริง หาใช่เห็นสิ่งไม่มีจริงไม่เป็นจริงไม่ ภิกขุทั้งหลายในกาลก่อนดึกดำบรรพ์สงครามระหว่างพวกเทพกับอสูรได้ตั้งประชิดกันแล้ว ในสงครามครั้งนั้นพวกเทพเป็นฝ่ายชนะ อสูรเป็นฝ่ายแพ้ พวกอสูรกลัวแล้วแอบหนีไปสู่ภพแห่งอสูรโดยผ่านทางเง่ารากบัวหลอกพวกเทพให้หลงค้นอยู่ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้พวกเธอทั้งหลายจงอย่าคิดเรื่องโลกโดยในว่าโลกเที่ยงหรือโลกไม่เที่ยงหรือ โลกมีที่สุดหรือโลกไม่มีที่สุดหรือ ชีพก็ดวงนั้นร่างกายก็ร่างนั้นหรือ ชีพก็ดวงอื่นร่างกายก็ร่างอื่นหรือ ตถาคตตายแล้วย่อมเป็นอย่างที่เป็นมาแล้วนั้นอีกหรือ ตถาคตตายแล้วไม่เป็นอย่างที่เป็นมาแล้วนั้นอีกหรือ ตถาคตตายแล้วเป็นอย่างที่เป็นมาแล้วอีกก็มีไม่เป็นก็มีหรือ ตถาคตตายแล้วเป็นอย่างที่เป็นมาแล้วอีกก็ไม่เชิง ไม่เป็นก็ไม่เชิงหรือ เพราะเหตุไรจึงไม่ควรคิดเล่า เพราะความคิดนั้นไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่เป็นเงื่อนต้นแห่งพรหมจรรย์ ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความหน่ายทุกข์ความคลายกำหนัด ความดับความรำงับ ความรู้ยิ่งความรู้พร้อมและนิพพานเลย ภิกขุทั้งหลายเมื่อพวกเธอจะคิดจงคิดว่าเช่นนี้เช่นนี้เป็นทุกข์ เช่นนี้เช่นนี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เช่นนี้เช่นนี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ เช่นนี้เช่นนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้ เพราะเหตุไรจึงควรคิดเล่า เพราะความคิดนี้ย่อมประกอบด้วยประโยชน์ เป็นเงื่อนต้นของพรหมจรรย์ เป็นไปพร้อมเพื่อความหน่ายทุกข์ความคลายกำหนัด ความดับความรำงับความรู้ยิ่งความรู้พร้อมและนิพพาน ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้เถิด